รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์ ตั้งอกตั้งใจดูอะไรอยู่จ้าน้ำขิง
พี่ดาวเห็นรังผึ้งบนกิ่งไม้นั่นไหมคะ น้ำขิงสงสัยว่าทำไมหลอดรวงผึ้งถึงเป็นรูปหกเหลี่ยมได้ล่ะคะ
โอ้ น้ำขิงนี่ช่างสงสัยดีจริงๆเลย แล้วหนูคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรล่ะ
รังผึ้งน่าจะสร้างเป็นรูปวงกลมมากกว่านะคะ
ดาวเคยอ่านในหนังสือค่ะคุณลุง เขาบอกว่ารูปหกเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน มุมเท่ากัน เป็นรูปทรงที่เมื่อนำมาต่อกันแล้วเนี่ยจะไม่เกิดช่องว่างขึ้นเลย แล้วก็มีความจุมากกว่ารูปทรงอื่นๆอีกด้วยค่ะ
ทำหน้ายังงงๆอยู่ใช่ไหม ถ้างั้นเราไปหาที่นั่งกัน ลุงจะทดลองวิทยาศาสตร์ให้ดูว่าที่พี่ดาวเขาพูดเนี่ยมันเป็นจริงไหม
ดีค่ะ
อ้าวดีไปกันเลย อ้าว ทีนี้เรามาทดลองกัน ลุงมีเหรียญบาทอยู่สามสิบเหรียญอยู่ในนี้ แล้วมีใครมีสายสร้อยคอบ้าง
เรามีค่ะ
อ้าวดาวมี เอามาทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่เหรียญสามสิบเหรียญ ลองบรรจุเข้าไปในสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ดู เรียงลงไปว่าจะได้สักกี่เหรียญ เรียงให้มากที่สุดเลย อ่าหนูลองนับดูซิ ทั้งหมดนี้ได้เท่าไหร่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าค่ะ
อ่ายี่สิบห้าเหรียญใช่ไหม อ้าวทีนี้ หนูลองเอาสายสร้อยเส้นเดิมทำเป็นรูปหกเหลี่ยม แล้วดูซิว่าจะบรรจุได้เท่าไหร่อ้าวตกลงน้ำขิงนับได้กี่เหรียญ
สามสิบเอ็ดเหรียญค่ะ มากกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมอีกนะคะ
เออ นี่ละหกเหลี่ยมเนี่ยมันมีพื้นที่ภายในมากกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมอีก และถ้าหนูดูนะ รูปหกเหลี่ยม ถ้าเราเอามาเรียงชิดติดกันเนี่ย มันจะเรียงชิดติดกันเข้ามุมกันได้หมดเลย ไม่มีช่องว่างเลย แต่ถ้าเป็นรูปวงกลมเมื่อไหร่เนี่ยเอามาเรียงชิดติดกันเนี่ยมันจะมีช่องว่างตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผึ้งมันฉลาดไหม
ฉลาดค่ะ
เออที่มันใช้รังผึ้งเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยม ภายในรังของมันเนี่ยก็จะบรรจุน้ำผึ้งเข้าไปในรังได้มากไม่มีช่องว่าง
จากคุณสมบัติของรูปหกเหลี่ยมที่คุณลุงเนี่ยได้เล่าให้เราฟังเมื่อกี้เนี่ยทำให้มีการออกแบบทั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็วัสดุหลายอย่างเลยที่มีโครงสร้างคล้ายกับรวงผึ้งอย่างเช่นกรอบของประตูไม้ปีกเครื่องบินก้อนอิฐหรือแม้กระทั่งโครงสร้างอาคารที่ป้องกันแผ่นดินไหวด้วยจ้ะ
เอ๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยถ้าเอามาวางต่อกันก็ไม่มีช่องว่างเหมือนกันนะคะทำไมผึ้งไม่สร้างรวงให้เหมือนรูปสี่เหลี่ยมกับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าล่ะคะ
เออช่างคิดดีนะนี่หนูหนูพูดอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็ไม่มีช่องว่าง สามเหลี่ยมเนี่ยมันก็ไม่มีช่องว่างใช่ไหม
ค่ะ
แต่สี่เหลี่ยมเนี่ย ความแข็งแกร่งเนี่ยมันน้อยกว่าหกเหลี่ยมเพราะมันอาจจะถูกดันพับไปได้ และสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเนี่ยมันมีมุมไอ้เล็กๆตรงนี้ใช้งานอะไรยาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีเนี่ยก็คือรูปหกเหลี่ยมแข็งแรงแล้วพาเนื้อที่ภายในใช้งานได้เต็มที่
ผึ้งเนี่ยนอกจากขยันแล้วยังฉลาดอีกนะคะที่สร้างรวงรังให้มีพื้นที่ในการเก็บน้ำผึ้งมากๆประหยัดแรงงานแล้วก็ยังประหยัดขี้ผึ้งในการสร้างอีกด้วยล่ะค่ะ